ครับสวัสดีครับวันนี้เจษจัด Channel ช่างเจษพามาเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นของยามาฮ่าฟีโน่นะครับ จะเปลี่ยนแบบไม่ต้องผ่าเครื่องนะครับนี่ครับโซ่เดิมโซ่เก่านะครับ จะเปลี่ยนเส้นใหม่นะครับนี่ครับ นี่ครับเราจะใช้ตัวตัดโซ่นี่ครับตัดโซ่ราวลิ้นออกก่อนนะครับนี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่เราตัดโซ่ ราวลิ้น เก่าออกแล้วนะครับนี่ครับ โซ่ใหม่เราก็ต้องตัดนะครับตัดเพื่อจะเอาปลายของโซ่ใหม่โซ่เก่ามา ผูกติดกันแล้วก็ดึง ดึง วนอ้อมกลับคืนมานะครับ ครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ
ครับลูก เออ อ่อนเบิ่งละ อ่อนแค่ไหนอ่อนดิ มันแบบนี้นะ เลย
ทีนี้เขาบอกว่าที่นี่คือกับผมก็คือคือจะ ที่เขามองดี ทั้ง
อืม นี่ค่าตีอย่างไรไม่รู้
เนี่ย ทางคนให้พุ่ง
เป็นห้อยอยู่ เนี่ย มันก็ไม่ได้ถือกันนะตัวนี้ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว มา มีเงินกี่โบย
แปดสิบบาทเนี่ย
เนี่ยมาสร้างหัวก่อน
ครับนี่ครับหลังจากที่เราตัด ตัดโซ่ เก่าติดรถนะครับ ให้เป็นเส้นนะครับแล้วก็ตัดเส้นนี่ครับโซ่ใหม่นะครับเนี่ยฝั่งนี้โซ่ใหม่ ฝั่งนี้คือโซ่เดิมโซ่เก่า เราจะเปลี่ยนโซ่เส้นเก่านี้ออกนะครับเอาเส้นใหม่เข้าไปแทนนี่ครับเราก็ตัดต่อหัวชนกันแล้วก็ นี่ครับเอาลวดมาเกาะ เส้นเก่ากับเส้นใหม่แบบนี้นะครับแล้วก็ดึง นี่ครับ นี่ครับเส้นใหม่ก็ออกมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ จากนั้นเราก็ต่อเส้นใหม่เข้าหากันเป็นเส้นเดียวเหมือนเดิมนะครับโอเคครับ นี่ครับเส้นเก่าเอาออกนะครับ แล้วก็มาต่อเส้นใหม่ที่เราใส่แทนเส้นเดิม ครับ นี่ครับหลังจากที่เปลี่ยนโซ่ แบบไม่ต้องผ่าเครื่องแล้วครับนี่ครับเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับโซ่เก่าที่เปลี่ยนออกนะครับ เน้นย้ำแค่เรา ตอกย้ำตรงที่เรา ตัด เพื่อเปลี่ยนนี่นะครับให้ดีๆก็พอนะครับสูตรนี้นะครับ หรือใครมีสูตรไหนวิธีไหนก็ลองทำตามกันดูครับ แต่ช่างเจษ ทำวิธีนี้ครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจษจัด Channel ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ